สวัสดีค่ะเพื่อนๆ SPECPHONE ที วี ทุกคนเคยสังเกตกันไหมคะว่าเครื่อง iPhone ของเพื่อนๆนั้นสามารถรองรับสัญญาณโทรศัพท์ได้แรงเท่าไหร่ โดยปกติแล้วสามารถดูได้จากขีดสัญญาณที่มีทั้งหมด ห้า ขีดค่ะ แต่ถ้าเพื่อนๆอยากให้แสดงรายละเอียดมากกว่านั้น ก็สามารถทำได้เช่นกันค่ะ โดยเข้าไปที่เมนูโทรศัพท์ กดหมายเลขดอกจัน สามศูนย์ศูนย์หนึ่ง สี่เหลี่ยม หนึ่งสองสามสี่ห้า สี่เหลี่ยมดอกจัน แล้วกดโทรออกค่ะ เพื่อเป็นการเปิด Field Test บน iPhone ให้สังเกตที่มุมซ้ายของโทรศัพท์ สัญญาณจะถูกเปลี่ยนเป็นตัวเลขค่ะ จากนั้นให้กดไปที่ปุ่ม power ค้างไว้ เมื่อขึ้น Slide to power off ก็ให้เพื่อนๆปล่อยปุ่ม power ค่ะ แล้วกดปุ่ม home ค้างไว้จนเด้งออก เท่านี้สัญญาณโทรศัพท์ของเพื่อนๆ ก็จะเปลี่ยนเป็นตัวเลขเรียบร้อยค่ะ โดยสัญญาณโทรศัพท์ที่มีความแรงตั้งแต่ลบห้าสิบลงมา หมายความว่าเพื่อนๆอยู่ใกล้เสาสัญญาณ สัญญาณที่ได้นั้นก็จะค่อนข้างแรงค่ะ แต่ถ้าตัวเลขติดลบมากขึ้นเรื่อยๆ คุณภาพความแรงของสัญญาณเพื่อนๆ ก็จะลดลงเช่นกันค่ะ อย่าลืมนำวิธีนี้ไปลองใช้กับ iPhone ของเพื่อนๆดูนะคะ และก็อย่าลืมกด Subscribe ให้ Channel ของเรา สวัสดีค่ะ